โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการ ลบโลโก้ออกจากวิดีโอนะครับสมมุติว่าตัวนี้นะครับ ผมจะลบ โลโก้ตรงนี้นะครับออกนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ เว็บนี้นะครับนี่เว็บ 123apps.com นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ remove logo ตรงนี้นะครับ ก็ทำการคลิกเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยนำไฟล์วิดีโอที่ต้องการลบเนี่ย เอาเข้ามานะครับ เราจะทำการลากไฟล์มาใส่ตรงนี้นะครับ หรือทำการคลิกเปิดไฟล์ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปหาไฟล์วิดีโอนะครับ ที่เราต้องการที่จะลบโลโก้นะครับ นะครับ แล้วก็กด Open ครับ หลังจากนั้นมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ทีนี้สังเกตนะครับ เมาส์ของเราเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์บวก นะครับ สัญลักษณ์บวกเพื่อให้เราเนี่ย crop โลโก้นะครับ crop โลโก้นะครับโลโก้ผม เราก็ทำการเลื่อนตรงนี้นะครับ เลื่อนดูนะครับว่าโลโก้เรานี่ ขึ้นประมาณไหนตรงนี้นะครับ เราก็ทำการ crop นะคลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ crop แบบนี้เลย นะครับประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับ กดคำว่า save นะครับ กด save โอเคครับ มันก็จะทำการ ประมวลผลนะครับ พอเสร็จปุ๊บ มันก็จะให้เราบันทึกครับ มันก็จะถูกเซฟลงมาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราก็ลองกดเข้าไปดูครับว่า วิดีโอของเรา ลบโลโก้หรือยัง เห็นไหมครับ ตอนนี้โลโก้ก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ เทคนิค นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ